วันนี้มันจะมาเล่าถึงข้อแตกต่างของบ้านที่สเปนและบ้านที่ไทยค่ะ แน่นอนว่ามันมีหลายเรื่องที่แตกต่างกันมาก แต่วันนี้มันจะเจาะอยู่ 3 เรื่องค่ะ เรื่องที่ 1 ก็คือประตูหน้าต่าง เรื่องที่ 2 คือการรักษาอุณหภูมิในบ้าน และเรื่องสุดท้ายคือระบบไฟฟ้าค่ะ อยากรู้แล้วว่ามันมีข้อแตกต่างอะไรบ้าง ตามมาชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่บ้านภาคพื้นยุโรปกลับมาพบกับปันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปันจะมาเล่าถึง 3 ข้อแตกต่างของบ้านที่สเปนและบ้านที่ไทยค่ะ ความแตกต่างของบ้านที่สเปนและบ้านที่ไทยมันมีเยอะค่ะ แต่ว่าปันจะยกขึ้นมาให้ดูก่อน 3 เรื่อง ซึ่งปันถือว่าเป็น โครงสร้างพื้นฐานของบ้านนะคะ ที่รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็อยากจะมานำเสนอให้ทุกคนดูค่ะ แน่นอนค่ะว่าความแตกต่างเหล่านี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าแบบไหนดีกว่าแบบไหนนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาภูมิอากาศภูมิประเทศมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ ต้องคำนึงถึงความแตกต่างของอากาศของวิถีชีวิตนะคะ ของวัฒนธรรมความเชื่อของผู้คนด้วย ถึงได้มีความแตกต่างเหล่านี้เกิดขึ้น เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันมีเรื่องอะไรที่แตกต่างจากบ้านเราบ้างแน่นอนค่ะว่ามันยังมีความแตกต่างรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะเต็มไปหมดของแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้อง ซึ่งปันจะยกขึ้นมาเล่าในตอนต่อๆไป ถ้าไม่อยากพลาดแล้วก็ กด subscribe ไปเลยนะคะ มาเริ่มต้นที่ข้อที่ 1 ก่อนเลยค่ะ กว่าที่เราจะเข้าบ้านได้ เราก็ต้องผ่านประตูหรือหน้าต่าง <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างของประตูและหน้าต่างของที่สเปนและเมืองไทยนะคะ ที่เมืองไทยเราเคยเจอแหละ แบบเปิดเข้าเปิดออกแบบนี้ใช่ไหมคะ หรือเป็นประตูบานสไลด์ กระจกบานสไลด์ อันนี้เคยเห็น แต่ที่ฉันไม่เคยเห็นแล้วมาตื่นเต้นที่นี่มากๆก็คือ มันสามารถ เปิดนี้ได้ กระจกเปิดแบบนี้ได้ ประตูเปิดแบบนี้ได้ ซึ่งไม่ได้เปิดฟู่มาทีเดียวหมดเลยนะ เพียงแต่ว่าเปิดแง้มๆนิดๆ แค่ให้ลมถ่ายเทเท่านั้นค่ะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาเปิดได้ช่องเล็กๆ มี option เปิดใหญ่ๆ ในวันที่เราต้องการที่จะให้ระบายต้องการอากาศจากภายนอกมากจริงๆ ในวันที่อากาศหนาวหรือร้อนจัดๆนะคะ เปิดแค่ด้านบนเล็กน้อยเพื่อให้อากาศถ่ายเทเข้ามา แต่ไม่ให้ลมหนาวเข้า และก็ไม่ให้อากาศไอร้อนเข้ามา สิ่งนี้ไปรู้สึกว่าว้าว มันแปลกแล้วก็ประทับใจนะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อน ยังคงอยู่ในส่วนของประตูหน้าต่างนะคะ ที่เมืองไทยด้วยความที่บ้านเราเนี่ยเป็นประเทศอากาศร้อนชื้น แมลงเยอะยุงเยอะ ทุกอย่างเยอะตุ๊กแกเยอะจิ้งจกเยอะ ที่นี่เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มี มี แต่ว่าจะมีในช่วงที่อากาศอุ่นหน่อยนะคะ อย่างช่วงนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีแมลงอะไรเลย ทั้งๆที่ฉันอยู่ในสวน ฉันก็จะไม่ค่อยเจอแมลง ไม่ค่อยเจอยุงนะคะ ที่เมืองไทยเราจึงได้เห็น การใช้มุ้งลวดเป็นที่แพร่หลายมากๆเลยนะคะเนี่ยแทบไม่เคยเห็นมุ้งลวดที่นี่เลยนะคะ เรายังคงอยู่กันที่ประตูและหน้าต่างนะคะ ให้สังเกตที่กระจกค่ะ กระจกที่นี่นั้นจะมีความหนาที่หลากหลายกว่าที่เมืองไทยนะคะ และสามารถมีได้มากกว่า 1 ชั้นค่ะ อย่างกระจกที่บ้านปันนะคะ จะมีอยู่ 2 ชั้น เพื่อเป็นการกันลมข้างนอก เก็บความอบอุ่นไว้ข้างใน และที่สำคัญยังช่วยเรื่องการเก็บเสียงด้วยค่ะ ไอ้กระจกหลายชั้นเนี่ย ถ้าอยู่ที่เมืองไทยเรามักจะเห็นในอาคารสูงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยบ้านปกติคนทั่วไปเนี่ยมีกระจก2ชั้นได้ค่ะ มีความย้อนแสงนิดๆนะ เป็นแกลฉันก็ว่ามันสวยดี เพราะฉะนั้นฉันจะอัดต่อแบบนี้นะ อีกเรื่องหนึ่งที่ปันรู้สึกว้าวมากๆเลยนะคะ เรื่องของประตูหน้าต่างนั่นก็คือวิธีการกันแสงเข้านั่นเองค่ะ เราเคยเห็นมูลี่ เราเคยเห็นผ้าม่าน อันนี้เคยเห็นมาเยอะแล้ว แต่ว่าปัญหาหลักที่เราจะเจอก็คือต่อให้เป็นผ้าม่านแบบที่กันแสงเนี่ยมันก็ไม่สามารถกันแสงได้ 100% ใช่ไหมคะ ที่สเปนเองเนี่ยแล้วก็ยุโรปโดยรวมเนี่ยเขาจะมีนวัตกรรมที่สามารถป้องกันแสงเข้าได้สนิทเลยค่ะ คือต่อให้อยู่เป็นช่วงกลางวันแดดเปรี้ยงๆแสงก็ไม่เข้ามาแม้แต่นิดเดียว
Alexa, switch off bedroom window.
ซึ่งมันดีมากๆสำหรับคนที่อยากนอนกลางวันหรือว่าคนที่ชอบนอนในที่มืดสนิทนะคะ อย่างปกติปันเองเนี่ยก็จะมีผ้าคาดตาเวลานอนอยู่ที่นี่เรามาพูดถึงเรื่องที่2ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการรักษาอุณหภูมิในบ้านนะคะ เราพูดเรื่องประตูหน้าต่างมาแล้วว่ามันมี2ชั้น มีความหนา มีความนู่นนี่นั่นเพื่อกักเก็บอุณหภูมิ เราจะไม่พูดถึงอุณหภูมิภายในบ้านจะไม่ได้เลย ที่เมืองไทยด้วยความที่เราเป็นเมืองร้อน หลายๆบ้านนิยมติดแอร์กันนะคะ แต่ที่นี่แอร์ไม่ใช่สิ่งที่ คนทั่วไปมี ยุโรปมันเป็นเมืองหนาวจะมีแอร์ไปทำไมใช่ไหมคะ ผิดค่ะ ยุโรปมี 4 ฤดูนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงฤดูร้อนของเขาด้วย อาจจะระยะสั้นยาวแตกต่างกันไปนะคะ ในแต่ละประเทศ อย่างสเปนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นค่อนข้างอากาศค่อนข้างดีตลอด แล้วก็มีแดดส่องตลอดทั้งปีนะคะ การที่เขาไม่ต้องพึ่งพาแอร์ในฤดูร้อน ไม่ได้ได้มาด้วยโชคช่วยนะคะ อันนี้ปันไป search มาแล้วก็รู้สึกประทับใจมาก ที่เขาไม่ต้องใช้แอร์ ยกตัวอย่างเมืองบาร์เซโลนา เพราะว่าคุณพ่อบ้านเป็นคนบาเซโดยกำเนิดนะคะ เมืองบาร์เซโลนาถูกวางผังเมืองตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 ในปี 1860 ในยุคนั้นนะคะ เขาได้วางผังเมืองแล้ว แล้วบิดาแห่งผังเมืองของบาร์เซโลนาเนี่ย เขาได้คำนึงถึงว่าคนเราจะต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ มีตรรกะ มีความคิด ที่ต้องการให้แสงแดดและลมสามารถเข้าถึงทุกอาคารได้ เพราะฉะนั้นเพียงแค่คุณเปิดหน้าต่างในตึก คุณก็จะได้รับลมแล้วไม่ต้องพึ่งแอร์ หรือถ้ามันอากาศร้อนมากจริงๆ เปิดพัดลมช่วยได้แค่นั้นเพียงพอค่ะ เรายังคงว้าวมากๆกับการวางผังเมืองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะทำเป็น episode แยกต่างหากไว้เลย แต่ว่าด้วยการวางผังเมืองและด้วยกฎหมายของเขาที่กำหนดความสูงของอาคารยกเว้นว่าในช่วงในเมืองใจกลางเมืองจริงๆที่มีอาคารสูง ส่วนใหญ่แล้วอาคารที่นี่ ถ้าในเมืองสูงไม่เกิน 6 ชั้น ด้วยความที่อาคารมันไม่ต้องสูงมากเนาะ อากาศเนี่ยมันถ่ายเททั่วถึงได้ง่ายกว่า และแน่นอนนะคะว่ายุโรปมี 4 ฤดู ที่สำคัญคือฉันจะอยู่รอดยังไงในฤดูหนาว คนจะต้องมีระบบการสร้างอุณหภูมิ หรือว่ารักษาอุณหภูมิในบ้านนะคะ ให้มันอบอุ่นตลอดเวลา ซึ่งมันจะมีหลายวิธีด้วยกัน ในบ้านปันเองเนี่ยมีถึง 3 วิธี แบบที่ 1 ก็คือเป็นระบบติดตั้งไว้เลย ก็คือเป็นฮีตเตอร์ที่ มีน้ำไหลเวียนเป็นท่อน้ำไหลเวียนทั่วทั้งบ้านนะคะ แล้วก็จะมีระบบที่อุ่นน้ำเอาไว้ โดยของบ้านปาเนี่ยใช้เป็นแก๊ส หุงต้มนะคะ อุ่นน้ำแล้วก็ทำให้น้ำรอบบ้านเนี่ยอุ่น ในแต่ละตัวฮีตเตอร์ในแต่ละเครื่องเองเนี่ยเราสามารถปรับวาล์วได้ว่าต้องการให้น้ำไหลเข้ามาแรงเบาแค่ไหนนะคะ ก็จะเป็นการปรับอุณหภูมิในห้องนั้นๆไปในตัวค่ะ แล้วก็ในส่วนกลางเนี่ยเราก็สามารถตั้งอุณหภูมิได้นะคะว่าต้องการอุณหภูมิไว้ที่เท่าไหร่ แบบที่2นั้นก็คือเป็นการผิงไฟนั่นเองค่ะ ซึ่งเตาผิงเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบปรับกันไปตามยุคสมัยนะคะ อย่างบ้านปันเองเนี่ยจะมีเตาผิงแบบโบราณเนาะก็คือต้องใช้ฟืนจุดเข้าไปนะคะ แต่ว่าสมัยใหม่เนี่ยก็จะมีเรื่องของเตาผิงไฟฟ้าแล้วนะคะ และอย่างที่3ค่ะ นั่นก็คือการที่มีฮีตเตอร์ตัวน้อยๆนะคะ แบบพกพาสามารถยกไปที่ห้องต่างๆได้ เหมือนเวลาที่เราอยู่เมืองไทยแล้ว เรามีพัดลมที่สามารถยกไป วางในที่ที่เราจำเป็นจะต้องใช้พัดลมจริงๆ ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ ปันสามารถจะตั้งฮีตเตอร์ตัวน้อยเนี่ยในที่ต่างๆที่ต้องการความร้อนเร็วๆ อย่างที่ปันจะใช้เนี่ยปันก็คือจะตั้งไว้ในห้องน้ำแล้วก็เปิดเอาไว้ก่อนที่เราจะอาบน้ำห้องน้ำจะได้อุ่นนะคะ จะได้อาบน้ำได้สบาย ในห้องน้ำนะคะก็จะมีฮีตเตอร์พิเศษบวกเข้าไปอีกนั้นก็คือเป็นฮีตเตอร์แบบ 2 in 1 ค่ะ นั่นก็คือ 1 มันให้ความร้อนแต่ 2 มันสามารถฟังก์ชันเป็นที่ตากผ้าเช็ดตัวได้นั่นเองค่ะ ซึ่งการผึ่งผ้าเช็ดตัวไว้ก่อนที่เราอาบน้ำเนี่ย เวลาเราออกมาจากการอาบน้ำเราจะได้มีผ้าเช็ดตัวอุ่นๆ เอาไว้ใช้นะคะ ตอนที่เดินออกมาจะได้ไม่หนาวมาก แต่ว่าไม่ได้มีทุกบ้านนะคะ ก็มีเฉพาะบางที่เท่านั้นค่ะ เราจะไม่สามารถเปิดแอร์ไม่สามารถ ใช้ความร้อนได้เลยถ้าเราไม่มีไฟฟ้านะคะ ขอเล่าสั้นๆเรื่องระบบไฟฟ้าละกัน ที่นี่กำลังไฟ 220 โวลต์เหมือนที่เมืองไทยค่ะ แต่ว่าปลั๊กไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะคะ ที่มาที่ยุโรปก็ต้องใช้อะแดปเตอร์ แต่ที่มารู้สึกแปลกใจก็คือตรงหัว ตรงที่เสียบปลั๊กอะค่ะ มันไม่ได้เรียบไปกับกำแพง แต่ว่ามันเป็นหลุมลงไป แล้วอีกอันหนึ่งที่มันรู้สึกแปลกจากที่เมืองไทยก็คือการป้องกันไม่ให้เด็กแอบเสียบอะไรนะคะ ที่เมืองไทยมันเคยเห็นพวกตัวครอบนะคะที่ปลั๊กแต่ว่าที่นี่เนี่ยมันจะมีวิธีอะไรของเขาข้างในเลยที่ทำให้ปลั๊กเนี่ยเสียบได้ยากขึ้น อันนี้ปันไม่รู้ว่าบ้านที่เมืองไทยคนอื่นมีไหมแต่ว่าบ้านที่เมืองไทยปันไม่มีและปันไม่เคยเห็น ปันไม่รู้ว่ามีสิ่งนี้นะคะ ก็คือวิธีการเหมือนทำให้เสียบปลั๊กได้ยากขึ้นไปในตัวแล้วนะคะ อันนี้ก็จะติดตั้งในพื้นที่ที่ใกล้มือเด็กนะคะ หรือว่าในห้องน้ำนั่นเองค่ะ เรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับปลั๊กแล้วก็ระบบไฟฟ้าที่ปันรู้สึกแปลกใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องแค่เล็กๆน้อยๆ แต่ก็คือสวิตช์ไฟที่เป็นรูปกลมๆแบบนี้นะคะ ปันไม่เคยเห็น ปันเคยเห็นแต่แบบที่มันหมุนได้ปรับความแรงความเบาของแสง แต่ปันไม่เคยเห็นสวิตช์กลมนะคะ มันมีสวิตช์แบบอื่นๆด้วย แต่ว่าอันเนี้ยแบบกลมเนี้ยเพิ่งเคยเห็นที่นี่ เป็นยังไงบ้างคะกับ 3 เรื่องที่แตกต่างระหว่างบ้านที่ไทยและบ้านที่สเปน ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดตอนที่ปันมารีวิวว่าแต่ละห้องเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ